สวัสดีค่ะ วันนี้ พามาดูเห็ด ไคลเขียวนะคะ ฝนตกมาแค่ครั้งเดียว ก็อยากจะออกมา อันนี้เป็น ชุดที่3มั้ง นะคะเพราะชุดแรกก็ออกมาดอกนึง แล้วก็ ครั้งที่2ก็ออกมาอีกหนึ่งดอก อันนี้ก็วันนี้ออกมา2ดอก แต่ด้วยความที่ว่า ฝนมันทิ้งช่วงอะเนาะ ดอกเขาก็จะไม่ค่อย สมบูรณ์เท่าไหร่ นะคะ ก็จะเป็นแห้งๆหน่อย ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นพื้นที่เห็ด ไคลเขาเกิดเป็นประจำของเขาอยู่แล้วนะคะ ใต้ต้นพะยอม นะคะ จะมีเห็ดไข่เขียวเป็นหลัก ไข่เขียวไข่เหลือง ซึ่งไข่เขียวเนี่ย จะเป็นเห็ดไข่ที่มีกลิ่นหอมนะคะ ซึ่งถ้าเป็น มีฝนเยอะๆนี่แถวนี้นะคะ ก็จะเกิดเต็มไปหมดนะคะ อันนี้ด้วยความที่ว่า มีเชื้ออยู่แล้วเนาะ ก็อยากจะออก ฝนมาหน่อยเดียวนะคะ ดอกเขาก็ปกติก็จะใหญ่นะคะแถวนี้นะคะ อันนี้โรยละนะคะ ก็เก็บไว้ทำเชื้อนะคะ สังเกตดูนะคะ ก็จะมีใบพะยอมหล่น เพราะว่าเห็ดไคลเขาก็จะเป็นเห็ดไมคอไรซ่านะคะ ซึ่งจะ อาศัยรากไม้ในการเจริญเติบโตนะคะ เดี๋ยว พฤษภาละ ก็คิดว่าฝน กลางกลางเดือนนี้น่าจะมีเข้ามานะคะ แถวนี้ ประจุจะ ได้เก็บภาพ ทั้งภาพนิ่งนะคะ แล้วก็จะเป็นวิดีโอ มาให้ชมใหม่นะคะ เห็ดไคล เพราะว่าคนอีสานนี่จะชอบนะคะ เพราะว่าเขาจะเอาไปตำแจ่วนะคะ เป็นเห็ดไคลที่ อร่อยนะคะ โดยเฉพาะเห็ดไคลเขียวนะคะ จะเป็นเห็ดไคลนี่เขาจะมีอยู่3สี เห็ดไข่ขาวไข่เหลืองแล้วก็ไข่เขียว เขาบอกว่าไข่เขียวนี่ กลิ่นจะหอมที่สุดนะคะ โอเคค่ะ วันนี้พามาชมเห็ดไคลโรยนะคะ ที่บ้านสวนลุงหนวดปะอาวนะคะ สวัสดีค่ะ